สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด สอง สาม ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม เลขเด่น สาม ศูนย์ เก้า เข้าสามตัวบน นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง แปด สอง ศูนย์ สาม ห้า สาม แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขชุดสองตัวบน สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด หก สาม หก เจ็ด หก แปด เจ็ด สาม เจ็ด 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 แปด ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม เลขชุดสองตัว เก้า ศูนย์ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ศูนย์ เก้า คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขชุดสองตัวล่าง หนึ่ง สาม หก สาม เก้า สาม หก เก้า เจ็ด เก้า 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 เสือตกถังพลังเงินดีงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขเด่นเจ็ดเด่นรองห้า เลขชุดสองตัว ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า หก เลขชุดสองตัว เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เก้า ระวังเบิ้ลหาม เจ็ด ห้า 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 เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม เลขชุดสองตัว ศูนย์ เก้า เข้าสองตัวบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ